ไม่เดียว
อะไรก็คนละเม็ดไหม
ไม่เดียวอะไรก็ลูกนี้ไง
ของพ่อไงของพ่อกินอันหนึ่ง ก็อันนี้มันมีสองเม็ดก็พ่อกินอันหนึ่งแม่อันหนึ่งไหม อืม อืม อันนี้เราก็ครึ่งกัน
มึง แม่กับลูกกำลังหยาดทุเรียนกันพี่น้อง
อืม
เอาลงไป
หรือไม่เอา บอ อ่ะไม่เอาโอ้บอเอาเอามา
คนหนึ่งก็กำลังบำรุง คนหนึ่งก็กำลังลดความอ้วนครับท่านผู้ชม
<laughs>
สั่งบอก
อืมไปนะว่า ป้านว่ามันว่าเอา
ไม่บอกว่าบ่ได้เอา แค่บอกว่ามันบ่หวาน
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่หวานเลย
ไม่เหรอ
ไม่ใหญ่
ไม่เหรอ
ผู้ชายชายกินเลย
หมด <laughs>
เบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่เปลือก เหลือแต่เปลือกกับใน คันถืกรางวัลที่หนึ่งสิเลี้ยง สิเลี้ยง สิเลี้ยงเป็นสวนเลย
ถือแล้วนี่นะ ขนาดเลขอยู่นี่ไม่
ฟันเลยพี่น้อง
สื่อหลังออกบนเลยบนออก